สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ เม้าส์มันส์คันปากครับโชว์บิคบครับ
เต๋าทีพูค่ะ อ่ะคุณผู้ชมช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะดีล็อกนะฮะล็อกทุกสัดส่วนล็อกความหล่อล็อกความสวยเอาไว้นะฮะ ไม่ให้มันขยายใหญ่ยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะกระบองเพชรจะไปบล็อกไป burn แป้งไขมันน้ำตาลนะฮะ
ครับ
ไซเลียมฮัสทำให้เราเนี่ยอิ่มไว
อืม
นะฮะ และสารสกัดจากผลส้มแขกจะทำให้เราเนี่ยเวลาทานเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะมันจะไปทำให้ผับขับถ่ายออกมานะฮะไม่ใช่ไปเร่งให้ปวดท้องนะฮะขับถ่ายปกติเนี่ยเขาหน้ากล่องก็ขึ้นเลย
อืม อืม
คุณกินพิซซ่าคุณกินทุเรียน คุณกินเฟรนช์ฟรายแต่คุณไม่อ้วน
อืม
คุณอยากจะรู้ว่าทำไมถึงไม่อ้วนคุณต้องโทรหาดีล็อกค่ะวันนี้จัดโปรพิเศษด้วยค่ะ
อ่ะจัดเลยนะครับกับโปรโมชั่นของ ดีล็อกนะฮะซื้อหกกล่องได้ถึงสิบสองเพราะว่าคุณจะซื้อหกแถมไปเลยอีกหกครับราคาเพียงแค่ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะฮะสามารถโทรได้เลยส่งฟรีด้วยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามนะครับหรือที่ ไลน์ แอด พี เอ็ม ไอ ตามด้วย ดีล็อกนั่นเองนะครับ
อ่ะข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
อ่ะมาเริ่มต้นวันนี้นะครับเราไปดูนี่ดีกว่าครับทิดไพรวัลย์นะฮะก็มีการถามว่าขึ้นไปหานรกอะไรนะฮะถามผู้หญิงในกรณีที่มีดราม่าอยู่ตอนนี้กับหลวงปู่นะฮะที่อายุหนึ่งร้อยปีนะฮะจากกรณีที่เกิดประเด็นนะฮะดราม่าฉาวงการสงฆ์ครับเมื่อสาวรายหนึ่งเนี่ยเข้าไปร้องเรียนกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับหลังถูกหลวงปู่แสงหลังที่หลวงปู่แสงเนี่ยนะครับวัดป่าดงสว่างธรรมที่จังหวัดยโสธรครับพระเกจิจับหน้าอกแล้วก็จับอวัยวะเพศเพราะอ้างทำเพื่อรักษามะเร็งนะครับ
ไหน เออ โอ้ย โอ้ย
ทั้งยังมีการอวดอุตริว่ามีเลือดปัสสาวะสามารถกลายเป็นพระธาตุได้นั่นเองนะฮะ
โอ้ย
ล่าสุดนะฮะเออทางด้านของพระไพวัลย์เออไม่ใช่พระไพวัลย์สิทิดไพรวัลย์เนี่ยนะครับได้ออกมาโพสต์นะฮะแสดงถึงความคิดเห็นกรณีนี้ที่เกิดขึ้นด้วย
ฮ่า ฮ่า
บอกว่ามึงรู้ว่ามึงเป็นผู้หญิงเนี่ยมึงเป็นคนพุทธแต่มึงลากสังขารขึ้นไปบนอ่าเขาเรียกว่าบนตั้งที่พระนั่งทำไม
เออ
เออให้พระแตะเนื้อต้องตัวเนี่ยมึงมีสามัญสำนึกไหมแล้วพระท่านก็ชราภาพแล้วหลงหลงลืมลืมมึงขึ้นไปหานรกอะไรถึงบนนั้นนะฮะอันนี้พูดถึงผู้หญิงนะฮะ
โอ้ พระชราภาพ
คือทิดไพรวัลย์เองเนี่ยก็ต้องการนะครับต้องบอกว่าแสวงหาสวรรค์วิมานอะไรจากพระล่ะขึ้นไปแบบนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ลูกศิษย์น่ะผู้ชายทั้งหัวโล้นหัวดำเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสากกระเบืออะไรเลยหรือยังไงไม่ปกป้องครูบาอาจารย์เลยแปลกๆแล้วเออ
ไม่ปกป้องปล่อยปล่อยให้เขาแอบเอาถ่ายเอาคลิปมาถ่าย
เออเพิ่งขับรถเนี่ยเขาบอกว่าทิดไพรวัลย์บอกว่าตอนเนี้ยโพสได้แค่นี้ก่อนเพราะว่าตอนนั้นน่ะยังไม่มีอารมณ์เดี๋ยวบอกว่าขอนอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาพรุ่งนี้จะมาไลฟ์สดก็คือวันนี้แหละเดี๋ยวถ้าวันนี้ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดพูดถึงประเด็นนี้กันด้วยนะฮะ
อ่ะ โอมีความคิดเห็นยังไง
ความคิดเห็นตอนนี้ก็คือพระเขาแก่อะพระพูดถึงพระแก่แล้วเขามีอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยอัลไซเมอร์มันหลงหลงลืมแล้วแล้วจากการดูคลิปอะพระจะแจกไอ้นี่อย่างเดียวเลยแจกพระอย่างเดียวเลยหยิบแจกหยิบแจกหยิบแจก
แล้วมันเห็นเห็นภาพลวงไหม
ไอ้คลิป
พี่ยังไม่ได้เห็นนะพี่ยังไม่ได้ดู
คลิปนั้นนะคลิปนั้นนะมันอาจจะไม่ได้เห็นมากแต่มันรู้แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นก็เกิดจากการเลยเนี่ยเป็นภาพแบบเนี้ยมุมไกลแต่ว่าตอนที่ดูซะส่วนใหญ่จะเป็นแบบจากที่หมอปลาบุกไปแล้วนะแต่พอตอนที่หมอปลาบุกไปแล้วพระก็เงงงคือแก่แม่หนึ่งร้อยปีแล้วก็
อ๋อ อ๋อร้อยกว่าปีแล้วเหรอ
รอหนึ่งร้อยนะแล้วก็
งั้นก็ปล่อยกันไปเถอะ
มีเออแก่มาก
ใคร ไม่ปล่อยกันไปเถอะ
ใช่แล้วคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบ
แกคงไม่รู้หรือเปล่าว่านั่นเป็นผู้หญิง
อืมใช่แบบคนแก่ร้อยปีแล้วก็คือลงลงเรือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปนักข่าวไปอะไรไปคือเขาแบบไม่เข้าใจคำว่าสภาพคนแบบคนแก่อะไม่รู้เรื่องแหละอันนี้เราไม่ได้เข้าข้างนะฮะแล้วก็พอรู้ทีว่าคือคนแก่ก็จะหลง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 ลืมลืมหรือว่าภาษาการแพทย์เรียกว่าอัลไซเมอร์ก็คือแบบพระท่านก็จะหยิบหยิบหยิบแจกตะพืชอะนักข่าวตำรวจแล้วก็จะหยิบพระพระแจกตะพืชอะเออ
เออ คือ ถ้าถามว่าพระวันนี้ยังมีอารมณ์ทางเพศอีกไหมพี่ว่าไม่มีแล้วนะ
อืม
ร้อยร้อยกว่าปีนี้ไม่มีแล้วนะคะ
เมื่อวานเนี่ยฟังแม่ลีน่าจังไงแม่
ไม่ว่าไงอ่ะ
แม่บอกว่าเนี่ยเขาเขาอายุเยอะและและอีกอย่างนะเป็นอัลไซเมอร์อีกอย่างหนึ่งนะเป็นอะไรรู้ไหมคุณแม่
เออ
คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะครึ่งล่างเนี่ยใช้งานไม่ได้เหมือนว่าเส้นเลือดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออนั่นแหละแม่ลีน่าก็เลยบอกว่าเออปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยพอแม่ลีน่าก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
คือคือเอาเอาพูดตรงๆพูดตรงๆแล้วกัน รุ่นนี้แล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่แข็ง
อืม
มันไม่มีอารมณ์ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ขึ้นมันนะผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
แล้วก็ โอ้โหร้อยกว่าปีอะคุณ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 เห็นว่าคนร้อยกว่าปีไหม มันไม่มีอารมณ์หรอก พี่เต๋า มันไม่มีอารมณ์อ่ะมันไม่มีคือมันไม่มีอะไรโอ้ยอ่ะพูดง่ายๆมันไม่แข็งแล้วอ่ะ
อืม
ต่อให้จับให้ตายล้วงให้ตายก็ไม่แข็งอ่ะเผลอๆก็ไม่รู้ด้วยเป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม
เพราะว่าอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นโรคหลงหลงลืมลืมของคนแก่แล้วนี่เจ็ดสิบเขาก็เป็นกันแล้วอ่ะอันนี้ร้อยกว่าปีอ่ะ
อืม
ก็น่าเห็นใจพระ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใคร ฟังจากสภาพพระแล้วเนี่ย
อืม
ก็เหมือนรถที่ใช้งานมันจะพังแล้วอ่ะแล้วคุณก็ยังไปให้เขาขับอีกอ่ะ
อืม เออ
มันก็ไม่มันไม่ต่อให้อยู่กันสองต่อสองก็ทำไม่ทำอะไรกันหรอก
อืม
มันเป็นพี่ว่านะ คือบางทีก็ไปจ้องจับเขาเกินไปไงจ้องจับผิดพระท่านเกินไปหรือเปล่า
อืม
นะฮะเออถ้าเป็นพระอายุประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นยังพอลุ้น
อืม
ยังพอลุ้นว่าเออเหมือนพระล่าสุดนี่ไงที่เป็นหลวงเจ้ไง
เออ
ที่ไปกินกับพระด้วยกันในห้องน้ำที่เป็นข่าวอ่ะที่ไปดูดนมดูดนมอ่ะ
อืม อืม
เออถ้าเป็นวัยนั้นน่ะมันยังมีเขาเรียกมันยังมีกำหนัด
อืม
มันยังมีความ ต้องการทางเพศ
ครับ
ในวัยเนี้ยผมบอกเลยต่อให้เปิดหนังโป๊เอวีไปข้างหน้าเขาก็ไม่เขาก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
เขาก็เออ
อืม
เคยไปโรงพยาบาลไหมอะ แล้วเวลาเจอคนแก่แบบแปดสิบเก้าสิบอะ
ครับ
นั่งไม่รู้เรื่องแล้วอะนั่งเหม่อลอย
อืม
ใครพาไปไหนก็ไป
อืม
ใครให้กินอะไรป้อนอะไรก็กิน
อืม
ใครเอาอะไรมาให้ก็ขอบคุณขอบคุณครับ
อืม อืม
หนูต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยอันนี้อันนี้ก็พระอะไรทิดไพรวัลย์ใช่ไหม
ครับ
เขาก็พูดถูกนะที่เขาแรกพี่ก็ทีแรกพี่ก็ไม่ได้ดูคลิปเลยนะเพิ่งก็จะมาดูคลิปนี่แหละ
อืม อืม อืม
พอบอกร้อยกว่าปีแล้วโอ้งั้นมันไม่ใช่แล้วล่ะ
อืม
อันนี้มันไปจ้องจับเขาเกินไป
ครับ
เออถ้าเขาอยู่ในกุฏิสองคน
อืม
แล้วก็เราไปแอบถ่ายแล้วพระอายุประมาณสามสิบ
อืม อืม
สี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ย
วัยที่ไม่แก่มาก
เออแล้วพระบอกเดี๋ยวทำพิธีให้นะแล้วพูดจารู้เรื่อง
เออ เออ
แล้วเหมือนโอมขึ้นไปอย่างเงี้ยบอกให้โอมโอมแก้ผ้าหน่อยเออ
เออ เดี๋ยวจะทำพิธีให้
เดี๋ยวจะทำพิธีสาริกาสาริกาลิ้นทอง
เออ
โอมอาปากซิเออแล้วท่านก็เอาประหลัดขิกมาให้โอมอันนึง
เออ เออ
เออนั่นแหละนั่นก็อีกเรื่องนึงก็
อันนั้นมันจะโดน แบบนั้นโดนได้เออ
เอออันนั้นมันก็โดนไงแต่นี่คือมีมีลูกเสือลูกศิษย์นั่งอยู่
เออ
คือไม่รู้เรื่องแล้วเผลอๆก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ขึ้นไปหาน่ะ
แต่คือตอนนี้คือประเด็นอ่ะมันก็แยกเป็นหลายฝ่ายนะ บางคนเขาบอกว่าพระเนี่ยพระพระที่เป็นหลวงปู่เนี่ยไม่ผิดหรอก
ทำไมอ่ะ
มันผิดตรงที่พระที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าลูกศิษย์เออแล้วก็มีพระข้างๆเนี่ย
ทุกวัดเนี่ยมันจะมีปัญหาการเมือง
เออ
ทุกวัดเนี่ยมันจะมีปัญหาการเมืองเกิดขึ้นเราไม่รู้วัดนี้เกิดปัญหาการเมืองอะไรหรือเปล่า
อืม
อาจจะไม่ชอบพระองค์นี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ อาจจะไปขัดหูขัดตา
อืม
อะไรหรือเปล่า หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยมา
ครับ
แล้วก็เลยไม่รู้จะทำพิธียังไงก็เห็นหลวงพ่อหลวงปู่แก่ขนาดนี้แล้ว
อืม
ก็ลองเอานาลีพิฆาต
อืม
ทีนี้มันจะพิฆาตไหวไหมในเมื่อหลวงปู่เนี่ยไม่แข็งแล้ว
อืม
<laughs> ก็คือจบไง
ก็คือจบเลยนะฮะ
เออ
อ่ะส่วนกรณีเนี่ยที่เรามีการนำเสนอข่าวนะครับที่หลวงปู่แสงเนี่ยแหละครับที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้เองก็มีนักข่าว มีเจ้าหน้าที่ไปเยอะนะครับ ซึ่งมีภาพของผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ทำข่าวครับ ปรากฏออกมาสู่สาธารณชนอย่างไม่เหมาะสมนะข่าวช่องหนึ่งนะฮะตอนนี้พูดได้แล้วก็คือช่อง Workpoint
ทำไมอ่ะ
จนส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชนนะฮะอ้าวเดี๋ยวลองไปดูซิว่าคลิปนักข่าวคนนั้นในโซเชียลที่เขาแชร์กันเยอะมากๆเนี่ยทำเกินไปอย่างไรทำไมเขาบอกว่าคนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยทำเกินไปขนาดไหนดูคลิปนิดหนึ่งครับ
ผมแนะนำหลวงพี่หุงข้าวแดกเองเถอะสงสารญาติโยม
ถ้าลูกหลานหลวงพี่โดนแบบนี้หลวงพี่จะรู้สึกยังไงคะ
เมียหลวงพี่ลูกหลานหลวงพี่มาโดนจับนมนี่ยิ้มหน้าบานเหรอ
จะรู้สึกยังไงคะอู้ดีมากเลยมหัศจรรย์มากเลย
กูชอบมากเลยเออเจ้าอาวาสจับเอ้ยเกจิจับ
ต้องแบบอู้ต้องมีอภินิหารในร่างกายแน่นอน
โคตรโคตรสุดยอดอะจับนมได้อะ
อู้โรคภัยไข้เจ็บต้องไม่มีแน่นอน
ไปจับนมจับหอย
อืมอันนี้ก็คือเป็นภาพที่หลุดออกมาแล้วก็ไปแสดงพฤติกรรม
มันมันก็เป็นสไตล์ของเขาอะไปว่านักข่าวเขาไม่ได้หรอก
อืม ครับ
มันเป็นสไตล์ของเขา
อืม
แต่เราก็เข้าใจหมอพี่หมอปลานะคะหมอปลาเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
ครับ
แต่ว่า ประเด็นคือว่าพระองค์นี้เนี่ยสภาพเนี่ยไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่ไหวแล้วจริงๆ
ครับ
พูดง่ายๆนะไม่รู้จะมรณมรณภาพวันนี้หรือพรุ่งนี้ด้วยซ้ำไป
แต่ประเด็นของนักข่าวเนี่ยคือมันก็เป็นกระแสที่เรื่องของกริยาเรื่องของคำพูดต่างๆนานานะฮะพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยเวิร์คพอยท์โดนโจมตีเยอะเลยแล้วก็คือมีการแบนเวิร์คพอยท์เลย
เขาสนเหรอเขาสนเหรอ
สนครับเพราะ
ไม่ไม่โอ้พอยไม่เคยสนนะ
เพราะล่าสุดกองบรรณาธิการข่าว เวิร์คพอยท์ ได้มีการตระหนักถึงข้อผิดพลาดดังกล่าวและขออภัยเป็นอย่างสูงต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ทุกท่านครับรวมถึงผู้ที่ตามติดตามข่าวของ
อ่า ฮะ อ่า อ่า
เวิร์คพอยท์ ด้วย
ค่ะ
คราวนี้เองในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้องชี้แจงด้วยการจดหมายออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะฮะ
ค่ะ
ทางกองบรรณาธิการข่าวได้มีการนำทำการตักเตือนและก็พิจารณาสั่งพักงานครับนะผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวแล้วเป็นเวลาเจ็ดวันพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องของจริยธรรมทันทีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
โดยนะครับจะมีการกำหนดบทลงโทษเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะฮะคราวนี้ทาง
ค่ะ
เวิร์คพอยท์ เองน้อมรับผิดทุกอย่างเลยจะระมัดระวังจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อมวลชนนักข่าวให้มากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ
เพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยนะครับไม่ให้มีข้อผิดพลาดอย่างเช่นที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ในการแชร์กันไป
สไตล์ใครสไตล์มันค่ะ
อืม
นักข่าวบางคนเขาก็ลูกทุ่งเขาก็ตรงๆพุ่งๆนักข่าวบางคนก็จะเรียบร้อย
ครับ อืม
นักข่าวบางคนก็ไม่มีอะไรอยู่ในหัว
อืม
ไปเก็บข่าวจากชาวบ้านเขาหมด สไตล์ใครสไตล์มันค่ะไม่ว่ากันค่ะ
ครับ อืม
นะคะส่วนลงโดนลงโทษลงโทษอะไรก็มันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
นะคะไม่ว่ากันสไตล์ใครสไตล์มัน ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะแต่ว่าดูสภาพพระแล้วนี่น่าจะ ท่านเผลอๆขึ้นไปยังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นน่ะเออแล้วถ้าเกิดอยู่กันสองต่อสองอะสิ
อืม อืม
เข้าใจป่ะเหมือนคราวก่อนนะที่อยู่กันสองต่อสองอะอายุประมาณเท่าไหร่เองนะ
ครับ อืม อืม
มันเป็นมันยังเป็นวัยที่มีกำหนัดอยู่ไง
ครับ
เออแต่ที่วัยนี้มันหมดกำหนัดแล้วอะ นั่งให้ตายดูให้ตายยังไงก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่เผลอๆก็ไม่รู้ว่านี่ผู้หญิงผู้ชายด้วยนะฮะ
อืมครับ
นะเขาก็เราบางทีก็ถ้าเราไป จ้องจับผิด เนี่ยเราก็จะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเช่นร้อยกว่าปีอย่างเงี้ยโอ้โหเออถ้าเจอพระแบบว่าพระอายุสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยมันยังน่าคิดได้ไง
อืม อืม อืม
อันนี้ร้อยกว่าปี ขึ้นไปทำอะไรอ่ะต่อให้ต่อให้อยู่กันสองต่อสองก็ไม่มีแรงทำ
ครับ
ต่อให้อยู่กันสองต่อสองท่านก็เผลอๆหลับ
อืม
ขอกด้วยนอนกลนด้วย
อืม
มีแรงหรอกนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะต่อ
อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวพักเบรกดีกว่าครับ
เอาหมดแล้วเหรอ อ่ะขอบคุณนะคะคุณผู้ชมนะดีล็อกนะฮะล็อกหุ่นสวยของคุณไว้ด้วยดีล็อกนะฮะวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลดจริงลงจริงเพราะว่าเขาจะมีสารสกัดจากอ่าเขาเรียกว่ากระบองเพชรนะฮะ
ครับ
จะไปบล็อกนะฮะไปบล็อกแป้งไขมันน้ำตาลนะฮะแล้วก็สารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือ psyllium husk psyllium husk นี่จะทำให้เราอิ่มไวไม่ทานอาหารจุกจิก
อืม ครับ
นะฮะสารสกัดอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือสารสกัดจากอะไรอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่ไปช่วยในเรื่องของการขับถ่ายอะโอม
นะ
ส้มแขกส้มแขกส้มแขก
พีไปเอาส้มแขก แล้วก็มีพรีไบโอติกด้วย
เขามีอ่าพรีไบโอติกพรีไบโอติกก็จะเนี่ยแหละเขาอยู่กับผลส้มแขกเนี่ยมันจะทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น
ครับ เออ ครับ
วันนั้นกินไปสองเม็ด
อืม
เข้าวัดเลยค่ะ
เออ
ตอนเช้าเลยเข้าวัดนะฮะเพราะว่า
ครับ
มันจะถ่ายดีมากเลยนะฮะอ่ะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ อ่ะโปรโมชั่นดีล็อกวันนี้นะครับซื้อหกกล่องได้ถึงสิบสองกล่องนั่นแปลว่าคุณซื้อหกแถมไปเลยอีกหกนะครับในราคาพิเศษเพียงห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจนะครับโทรได้เลยครับศูนย์
ค่ะ
เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามนะครับหรือที่ ไลน์ แอดนะฮะนี่ด้านล่างขึ้นแล้วครับพิมพ์ at sign ตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ